เบื่อไหมกับภาพถ่ายจากมือถือที่ดูเหมือนกันไปหมด realme จับมือกับ RICOH IMAGING เตรียมเขย่าวงการ แต่ทำไมต้องเป็น RICOH และความร่วมมือนี้จะเปลี่ยนเกมการถ่ายภาพบนมือถือไปได้แค่ไหน มาเจาะลึกเบื้องหลังความร่วมมือระดับโลกที่อาจทำให้คุณต้องทิ้งกล้องตัวโปรดไปเลย เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด realme แบรนด์สมาร์ทโฟนที่มาแรงแซงทุกโค้งประกาศความร่วมมือสุดเซอร์ไพรส์กับ RICOH IMAGING แบรนด์กล้องระดับตำนานเตรียมเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมณกรุงปักกิ่ง ประเทศจีนงานนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดา สี่ ปีที่รอคอยเพื่อภาพถ่ายที่ไม่เหมือนใคร ความร่วมมือครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืนแต่เป็นการบ่มเพาะร่วมกันมานานกว่า สี่ ปี realme และ RICOH ยกให้ดีนี้เป็นหนึ่งในพันธมิตรด้านเทคโนโลยีการถ่ายภาพที่สำคัญที่สุดในวงการเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองการจับมือกันทั้งสองบริษัทได้ปล่อยวิดีโอทีม สี่ Year in One Snap บอกเล่าเรื่องราวการทำงานร่วมกันตลอด สี่ ปีที่ผ่านมา พร้อมแย้มฟีเจอร์เด็ดของผลงานชิ้นแรกที่จะมาพร้อมกับ realme GT แปด Pro โดยเฉพาะ แต่ฟีเจอร์ที่ว่านี้คืออะไรกันแน่ แล้วมันจะแตกต่างจากกล้องมือถือทั่วไปยังไง ตามไปดูกันต่อ จากปัญหาของผู้ใช้สู่การจับมือครั้งยิ่งใหญ่ ในวิดีโอสุดพิเศษ มิสเตอร์เชส สวีรองประธานกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาด realme ได้พูดคุยกับมิสเตอร์คาซูโนบุไซคิผู้จัดการทั่วไป ฝ่ายธุรกิจกล้องแห่ง RICOH IMAGING Company Limited ถึงเหตุผลที่ทั้งสองแบรนด์ตัดสินใจร่วมมือกัน โดยมีจุดเริ่มต้นจากความเข้าใจที่ตรงกันในความต้องการของผู้ใช้งาน realme พบว่าผู้ใช้รุ่นใหม่กำลังเผชิญกับปัญหาใหญ่สองข้อในการถ่ายภาพด้วยสมาร์ทโฟน ฮาร์ดแวร์ที่แทบไม่ต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นกล้องจากแบรนด์ไหน ก็ดูเหมือนจะให้คุณภาพที่ไม่แตกต่างกันมากนัก อัลกอริทึมที่ปรับแต่งมากเกินไป ภาพถ่ายถูกปรับแต่งจนเกินจริง ทำให้ขาดความเป็นธรรมชาติและดูเหมือนกันไปหมด มิสเตอร์เชสอธิบายว่าผู้คนเริ่มเบื่อหน่ายกับภาพที่ดูสมบูรณ์แบบเกินไป ที่ดูเหมือนเหมือนกันไปหมด และทุกวันนี้ผู้ใช้ต่างต้องการแสดงสไตล์ที่เป็นตัวของตัวเองแทนที่จะลอกเลียนแบบลุคเดียวกัน และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญ RICOH GR ฮีโร่แห่งการถ่ายภาพแนวสตรีทสู่แรงบันดาลใจครั้งใหม่ กล้องซีรีส์ RICOH GR ได้รับการยกย่องว่าเป็นฮีโร่แห่งการถ่ายภาพแนวสตรีทด้วยคุณภาพที่คมชัดการใช้งานที่คล่องตัวและความรวดเร็วในการตอบสนอง และนี่คือคุณค่าที่เราให้ความสำคัญ มิสเตอร์เชสกล่าวเสริมในขณะที่มิสเตอร์ไซคิเน้นย้ำว่า RICOH IMAGING และ realme ต่างมีฐานผู้ใช้รุ่นใหม่ ที่มีความคิดสร้างสรรค์การร่วมมือครั้งนี้ จึงไม่เพียงนำเสนอนวัตกรรมผลิตภัณฑ์แต่ยังเป็นการขับเคลื่อนวัฒนธรรม เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ สนุกไปกับการถ่ายภาพแนวสตรีทและค้นพบความงามในชีวิตประจำวันได้มากยิ่งขึ้น ด้วยจิตวิญญาณเดียวกันนี้เอง realme และ RICOH จึงผนึกกำลังเพื่อมอบเครื่องมือที่ช่วยให้คนรุ่นใหม่ สามารถบันทึกภาพได้อย่างสมจริง และสะท้อนตัวตนที่ชัดเจน พร้อมสืบสานจิตวิญญาณกล้องคลาสสิกสู่โลกแห่งสมาร์ทโฟน แต่การผสมผสานกล้องคลาสสิกเข้ากับสมาร์ทโฟนจะออกมาเป็นอย่างไร จี ที แปด Pro ถ่ายทอดมรดก จี อาร์ สู่มือผู้ใช้งานรุ่นใหม่ จากการพัฒนาร่วมกันอย่างเข้มข้นระหว่างทีม อาร์ แอนด์ ดี ของ realme และ RICOH ทำให้ realme GT แปด Pro กลายเป็นสมาร์ทโฟนที่มอบประสบการณ์ถ่ายภาพเหนือระดับแนวใหม่ ด้วยนวัตกรรมล้ำสมัย ทั้งด้านความสามารถเชิงออปติคอลอัลกอริทึมสีโทนภาพและการออกแบบ ยู ไอ พิเศษ ที่ให้ความรู้สึกเสมือนกำลังใช้งานกล้อง RICOH จริงๆ สมาร์ทโฟนเครื่องนี้หลอมรวมมรดกกว่า สามสิบ ปีของ RICOH ไม่ว่าจะเป็นเอกลักษณ์ความสวยงามแบบกล้องฟิล์ม และโทนสีคลาสสิก ห้า แบบเข้ากับความเชี่ยวชาญด้านการถ่ายภาพบนมือถือ และ insight เชิงลึกของ realme ต่อผู้ใช้รุ่นใหม่ เกิดเป็นการผนึกกำลังร่วมกัน ที่ไม่เหมือนใครเพื่อผลักดันวัฒนธรรมการถ่ายภาพแนวสตรีทผ่านการพัฒนาร่วมกันอย่างแท้จริงนี่ไม่ใช่แค่การแข่งขันด้านสเปค หรือฟิลเตอร์เท่านั้นแต่เป็นการปลุกเร้าอารมณ์ความรู้สึก และความอบอุ่นใจในทุกการถ่ายภาพกระตุ้นให้คนรุ่นใหม่ เก็บบันทึกชีวิตประจำวันในสไตล์ที่เป็นตัวเอง งออย่างแท้จริงและนี่คือส่วนที่น่าสนใจที่สุด หลายคนอาจมองว่านี่เป็นแค่การตลาด แต่จริงๆ แล้วมันเป็นการเปลี่ยนแปลงแนวคิดในการถ่ายภาพบนมือถือเลยทีเดียว Snap by No Rules ปลดปล่อยความเป็นตัวคุณผ่านภาพถ่าย ความร่วมมือครั้งนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่การสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ แต่คือการต่อยอดวัฒนธรรม การถ่ายภาพแนวสตรีทให้ก้าวเข้าสู่โลกของสมาร์ทโฟนอย่างแท้จริงวิดีโอชุด สี่ Years in One Snap จึงถูกสร้างขึ้น เพื่อเป็นหมุดหมายสำคัญกระตุ้นให้คนรุ่นใหม่กล้าที่จะบันทึก และถ่ายทอดชีวิต ในแบบฉบับของตนเองอย่างเสรี นี่คือการถ่ายภาพที่สดใหม่ และสะท้อนความเป็นคนรุ่นใหม่ อย่างแท้จริงคุณไม่จำเป็นต้องรอหรือพยายามสร้างช็อตที่สมบูรณ์แบบเพียงแค่กดชัตเตอร์แล้วเก็บช่วงเวลานั้นไว้ภายใต้แนวคิด Snap by No Rules มิสเตอร์เชสวีกล่าว ภายใต้ความร่วมมือครั้งนี้เราหวังให้ผู้ใช้งานที่ยังไม่มีกล้องถ่ายภาพ โดยเฉพาะสามารถสัมผัสกับประสบการณ์การถ่ายภาพที่ง่ายดายได้ด้วย จี ที แปด Pro มิสเตอร์ไซคิกล่าว เตรียมสัมผัสความยิ่งใหญ่ในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้ โดย realme และ RICOH จะเปิดตัวความร่วมมืออย่างเป็นทางการถือเป็นการประกาศก้าวสำคัญของยุคใหม่แห่งการถ่ายภาพสตรีทด้วยสมาร์ทโฟน แล้วคุณล่ะคิดว่าการร่วมมือครั้งนี้จะเปลี่ยนวงการถ่ายภาพบนมือถือไปในทิศทางไหน คุณเห็นด้วยกับแนวคิด Snap by No Rules หรือไม่มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย คุณคิดว่าการที่มือถือพยายามเลียนแบบกล้องถ่ายรูปจริง ๆ มันดีหรือไม่ดี หรือว่ามันเป็นแค่ลูกเล่นทางการตลาด